สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอหางดงและอำเภอสันป่าตองพรรคประชาชน ก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วย กระทรวงกลาโหม ที่มาตอบกระทู้สดในประเด็นฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ของผมในวันนี้ แน่นอนครับความตั้งใจของผมเนี่ยต้องการให้จะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่ารองนายกที่ดูแลประเด็น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยตรง แต่ก็ทราบดีว่าทั้งสองท่านเดินทางไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมมาตอบ ผมจะถือว่าคำตอบของท่าน คือคำตอบของนายกรัฐมนตรีนะครับ ผมจะไม่อ้อมค้อมนะครับเพราะเราทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าผลกระทบ จาก พี เอ็ม สองจุดห้า ปัจจุบันเนี่ยปัญหามันรุนแรงขนาดไหน แล้วปัญหาด้านสุขภาพจาก พี เอ็ม สองจุดห้า มันมากมายเท่าไหร่ เข้าประเด็นกันเลย หนึ่งในสาเหตุของ พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นก็คือเรื่องของการเผา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับประเทศไทยมีพื้นที่เผาไหม้อยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านไร่ ปี หกเจ็ด มีพื้นที่เผาไหม้เพิ่มขึ้นเป็น สิบเก้าจุดห้า ล้านไร่ แล้วหนึ่งในพื้นที่ที่มันเพิ่มขึ้นมามากๆเลยนั่นก็คือพื้นที่เกษตรและพื้นที่สปก.ที่มีพื้นที่เผาไหม้เพิ่มขึ้นกว่า หก ล้านไร่ ในส่วนนี้ ในวันแรกที่รัฐบาลแพทองธารได้มาแถลงนโยบายผมได้อภิปรายเสนอแนะแนวทางมาตรการพร้อมกรอบเวลาที่ชัดเจน ในการจัดการป้องกันปัญหานี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมขอให้พื้นที่ท่านก่อนเลย ให้ท่านตอบให้ประชาชนก่อนเลย ว่ารัฐบาล มีแนวทาง ได้ดำเนินการมาตรการอะไรเพื่อป้องกัน ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาภาคการเกษตรก่อนที่มันจะเกิดฝุ่นบ้าง ขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ นะครับในวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้ของ ท่าน ผู้ทรงเกียรตินะครับ ทั้งนี้เนื่องจากตามที่ท่านได้กล่าวนำไปแล้วนะครับว่านะครับท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรองนายกรัฐมนตรีที่รับมอบที่รับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับติดราชการต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้น ท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมนะครับท่านเห็นว่า กระทรวงกลาโหมนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีส่วนร่วมในการร่วมในการปฏิบัติการ แก้ปัญหานี้นะครับก็จึงมอบให้ผมมาตอบนะครับ และตามที่ท่านห่วงใยว่านะครับคำตอบของผมนั้นนะครับจะต้องเป็นคำตอบของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งเรื่องเรื่องนี้นะครับผมไม่ได้ห่วงใยเพราะว่า ถึงแม้ท่านนายกรัฐมนตรีจะมาตอบก็ตามนะท่านก็ต้องฟังความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับในวันนี้นะครับก่อนที่ผมจะมาตอบนะครับผมได้รับทราบนะครับในเวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับผมก็ได้เชิญหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับมาให้ข้อมูลในการที่จะเตรียมการตอบในวันนี้เพราะฉะนั้นผมจะตอบในส่วนที่นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูลมาเท่านั้นจะไม่ได้ตอบโดยใช้ดุลพินิจของตัวเองนะครับ กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับก็คือในภาพรวมของการแก้ปัญหา ของ การดับไฟป่าหรือฝุ่นฝุ่นพิษฝุ่นมลพิษนั้นนะครับ ในระดับรัฐบาลมีคณะกรรมการอำนวยการเพื่อการจัดการมลพิษทางอากาศนะครับซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับประเสริฐทรัพย์รวงทองเป็นประธานนะครับแล้วก็มีกระทรวงพัฒนาสังคมและขออภัยครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นฝ่ายเลขานุการนะครับสำหรับในห่วงเวลาที่ผ่านมานะครับในการเตรียมการ ในการเตรียมการที่จะป้องกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นนะครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบหลายกระทรวงนะครับกระทรวงแรกก็คือได้แก่กระทรวงมหาดไทย นะครับกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้กับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและองค์การปกครอง ส่วนภูมิภาคนะครับในการที่จะเตรียมการให้ แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในการเตรียมการป้องกันการแก้ปัญหาหรือเตรียมการที่จะ ขจัดปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับที่เป็นสาเหตุในการที่ทำให้เกิด อากาศเป็นพิษนะครับ ซึ่งซึ่งผมจะได้กล่าวรายละเอียดต่อไปนะครับ สำหรับกระทรวงคมนาคมนะครับก็เป็น ดูแลในเรื่องนะครับยานพาหนะนะครับไม่ให้ปล่อยมลพิษออกมานะครับโดยเฉพาะควันดำนะครับกระทรวงเกษตรนะครับก็จะมีการ แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับมิให้มีการเผานะครับซึ่ง การเผานี้นะครับจะทำให้เกิดมลพิษขึ้นในอากาศนะครับเพราะฉะนั้นพืชหลักที่เป็นสาเหตุของการ เผานะครับได้แก่ข้าวโพดและข้าวในส่วนที่กระทรวงเกษตรรับผิดชอบนะครับแต่ในส่วนในส่วนของอ้อยนั้นนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมได้รับผิดชอบในเรื่องนี้ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้มาชี้แจงเบื้องต้นแล้วนะครับนอกจากนั้นในปีนี้นะครับ กระทรวงเกษตรนะครับโดยกรมฝนหลวงนะครับได้พิจารณาดำเนินการ เตรียมการในการที่จะใช้มาตรการเจาะชั้นบรรยากาศนะครับเพื่อระบายฝุ่นที่อยู่ใน พื้นที่นะครับพื้นที่ที่มีฝุ่นนะครับมีฝุ่นพิษนะครับกระทรวงเกษตรได้มอบภารกิจให้กรมฝนหลวงนะครับปฏิบัติการเจาะชั้นบรรยากาศนะครับเพื่อให้ฝุ่นที่อยู่ ที่อยู่ในพื้นที่นะครับระบายผ่านชั้นบรรยากาศขึ้นไปนะครับทั้งในพื้นที่นั้นเองอย่างยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็มีทั้งการเจาะพื้นที่รอบๆนอกและก็พื้นที่ในกรุงเทพมหานครนะครับ นอกและนอกจากนั้นนะครับกรมฝนหลวงก็ยังเตรียมการปฏิบัติการในการช่วยเหลือนะครับหลังจากที่ประ ประมาณประมาณหลังเดือนเมษายนไปแล้วนะครับซึ่งสภาพอากาศนะเหมาะแก่การทำฝนหลวงนะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะ มุ่งไปที่พื้นที่ป่านะครับร่วมกับกระทรวงกลาโหมนะครับโดยการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในการที่ มีกลุ่มผู้ ไม่เข้าใจนะครับหรือกลุ่มที่ไม่ทราบว่าจะเกิดปัญหานะครับในการที่จะ ไปเผาป่านะครับเพื่อประกอบอาชีพของตนเองอันนี้ก็ร่วมกับกระทรวงกลาโหมในการดำเนินการ ในการที่เตรียมพร้อมแล้วก็เป็นชุดเตรียมพร้อมที่จะดับไฟป่านะครับ ประการต่อไปนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็มี เตรียมมาตรการในการ ลดการรับซื้อนะครับผลผลิตที่เกิดจากการเผา นะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็มีมาตรการเตรียมเตรียมการมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับตรวจสอบโรงงานต้นแบบขออภัยครับโรงงานที่ จะเป็นเหตุนะครับให้เกิดมลพิษนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็เตรียมมาตรการในการห้ามนำสินค้าเกษตรนะครับที่ผ่านการ เผานะครับ มามารับห้ามห้ามรับซื้อนะครับสินค้าเกษตรที่ผ่านการเผามานะครับกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้มีการประชุมหารือกับประเทศเพื่อนบ้านในการที่จะร่วมกันนะครับเตรียมมาตรการในการป้องกันนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เตรียมมาตรการในการป้องกันและดูแลสุขภาพนะครับของประชาชนในกรณีที่เกิดมลพิษขึ้นมานะครับ และทางจิสด้าก็เตรียมข้อมูลนะครับแผนที่นะครับพื้นที่ที่น่าจะเกิดนะครับ และกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการเตรียมการในการจัดชุดดับไฟป่าและก็ตามเตรียมยานพาหนะในการเสริมที่จะดับไฟป่านะครับ นอกจากนั้นนะครับก็มีหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับขออนุญาตตอบในชั้นต้นเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม เชิญครับคุณพระพงศ์ลีลาภัทร์ครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกระผมภัทรพงศ์ลีลภัทรครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอหางดงและอำเภอสัมปะตอง ผมขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะครับ ผมถามค่อนข้างชัดเจนว่า มาตรการที่ได้ดำเนินการเพื่อป้องกัน การเผาภาคการเกษตรก่อนที่ฝุ่นจะเกิด ผมถามแค่นี้ประโยคเดียว ตอบไม่ได้ตรงคำถามเลย แล้วก็ถ้าเราฟังคำตอบของท่านรัฐมนตรีนะครับ ท่านจะพูดคำว่าเตรียม เยอะมากๆเตรียมทุกอย่าง แต่ผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ นี่คือการเตรียมทุกอย่างที่ไม่ได้ทำสักอย่างเลยผมขอไล่ทีละข้อเลยที่ผมเคยเสนอแนะรัฐบาลไป อันแรกๆครับสิ่งแรกที่ทำได้เลยนั่นก็คือมาตรฐานบังคับ สินค้าการเกษตรที่มีที่มาจากการเผา เรามีกฎหมายอยู่แล้วพรบมาตรฐาน สินค้าอาหาร และสินค้าเกษตรสามารถบังคับใช้ได้เลยท่านไม่ทำ เราสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ในการห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรที่มีที่มาจากการเผาที่เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าเตรียมทำ อันนี้ทำได้เลยนะครับ ตามพรบฉบับเดิมที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ ในการห้ามนำเข้าตามมาตรฐานบังคับท่านก็ไม่ทำ แล้วกระทรวงพาณิชย์ทำอะไรครับ ออกประกาศนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แบบปลอดภาษี ออกมาเนื้อหาไม่ได้ต่างอะไรกับปีหกเจ็ดเลย ไม่ได้มีการให้ให้ผู้นำเข้าระบุพื้นที่แปลงเพาะปลูก พิกัดไม่บอกเลย geolocation ไม่มีระบุแม้แต่นิดเดียวในในประกาศฉบับนี้ ไม่ได้สนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมอีกเหมือนเคย ในเรื่องของการเพิ่มเงื่อนไขในมาตรการสนับสนุนง่ายๆเลยครับที่เราสนับสนุนชาวนาไปไร่ละ หนึ่งพัน ไม่ได้มีเงื่อนไขในเรื่องของการเผาในการสนับสนุนด้วยซ้ำมาพูดถึงเรื่องอ้อย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตัน สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ผ่านมติภายในไปตั้งนานแล้วเสนอต่อครม.ไปตั้งแต่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน มาถึงปัจจุบัน อ้อยเปิดหีบไปกว่าหนึ่งเดือนแล้ว ไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทตรงนี้ ยังไม่ผ่านมติครม.ด้วยซ้ำไป มาถึงเรื่องของการปรับ อ้อยไฟไหม้ ยังเป็นแค่ร่างระเบียบอยู่เลย ที่จะปรับหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อตัน ตรงนี้ยังเป็นแค่ร่างระเบียบเพิ่งปิดรับฟังความคิดเห็นไปเมื่อเดือนธันวาคม ไม่มีมาตรการอะไรเลย แล้วเรื่องของการปิดโรงงาน อ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ ท่านไม่ได้ใช้กฎหมายในการปิดโรงงานที่เขารับอ้อยไฟไหม้นะครับท่านเอากฎหมายอื่น มาบังคับใช้ แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงมันฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ไอ้โรงงานที่ท่านไปปิดที่แรกที่ลพบุรีเนี่ย ตอนนี้กลับมาเปิดแล้วก็รับอ้อยไฟไหม้เหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะรัฐบาลไม่มีมาตรการจัดการไง ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างเดียวคำตอบก็มีแต่เตรียมเตรียมเตรียม ท่านมองออกนอกหน้าต่างท่านเห็นฝุ่น นั่นแหละครับคำตอบท่านเลยมีแต่ฝุ่น มาคำถามต่อไปครับ ในเรื่องของประเด็นไฟป่า ผมเชื่อว่ารัฐบาลทราบดีอยู่แล้ว ว่ารัฐบาลตัดงบด้านไฟป่าไปเยอะมากขนาดไหน อุทยานขอไป หนึ่งพันห้าร้อย ตัดเหลือสี่ร้อย ท้องถิ่นขอไป หนึ่งพันแปดร้อย แห่งได้แค่เก้าสิบแห่ง เพราะฉะนั้นท่านทราบดีอยู่แล้วว่าปัญหามันคืออะไรตอนนี้งบกลางหน่วยงานจัดทำเสร็จตั้งแต่พฤศจิกายนตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านมติครม.ยังไม่ออกมาเลย แล้วไฟป่าปัจจุบันเราเจอกันกี่ที่แล้ว เขาลอยโคราช มาจนถึงเพชรบูรณ์กาญจนบุรี ชลบุรีนี่กี่อำเภอ บางละมุงบ้างบึงสัตหีบมาถึงอำเภอเมืองชลบุรีแล้ว งบประมาณไม่มี อุปกรณ์ไม่พอเจ้าหน้าที่ไม่ต้องพูดถึงงบกลางก็ยังไม่มา ปัญหาชัดเจนขนาดนี้ ท่านจะตอบยังไงดีกับเรื่องไฟป่า แล้วในส่วนนี้นะครับ ปัญหาปัจจุบัน พอเกิดไฟป่าขึ้นมา ประชาชนไม่สามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรได้เลย ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลย ผมยกตัวอย่างถ้าผมเป็นชาวสวนอยู่ที่จังหวัดชลบุรีบ้านผมอยู่อำเภอเมืองแต่สวนผมอยู่ที่บ้านบึง ถ้าเกิดมีไฟป่าที่บ้านบึงและอยู่ใกล้แนวสวนของผมเนี่ยไม่มีการแจ้งเตือนอะไรผมรู้เลยนะครับ ผมไม่มีทางรู้ได้เลย ต่อให้ผมอยู่ในพื้นที่ผมเห็นควันมันขึ้นจากป่าผมรู้แล้วมีไฟป่าผมยังไม่รู้เลย ว่าไฟป่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการชิงเผา การบริหารจัดการเชื้อเพลิงที่ควบคุมได้ของรัฐ เกิดจากการลุกลามจากการบริหารจัดการเชื้อเพลิงที่ผิดพลาดหรือเกิดจากการ ลักลอบเผา ผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ ผมขอถามท่านรัฐมนตรีที่ตอบแทนท่านนายกในวันนี้นะครับ เกณฑ์การแจ้งเตือน ในเรื่องของไฟป่า ท่านทำยังไงที่ผ่านมาท่านไม่ได้ทำอยู่แล้วผมทราบดีท่านจะทำยังไง แล้วเกณฑ์การแจ้งเตือน ค่ามาตรฐาน พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยกทมปริมณฑลเนี่ยพุ่งขึ้นกว่าสองร้อยเนี่ย ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลย ท่านจะแจ้งเตือนด้วยวิธีไหน ระบบ Location Based เอส เอ็ม เอส ท่านจะตั้งเกณฑ์เท่าไหร่ถึงจะใช้ เอส เอ็ม เอส ในการแจ้งเตือน และผมย้ำอีกครั้งนะครับเพื่อไม่ให้ตอบได้เสียเวลา Location Based เอส เอ็ม เอส ไม่ใช่ Cell Broadcast Cell Broadcast ผมเข้าใจดีรัฐบาลทำงานช้ามาก ตอนนี้เลื่อนไปถึงกรกฎาคมปีหกแปดกว่าจะได้ใช้ อันนี้ผมทราบดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมขอฝากท่านประธานครับถามสั้นๆง่ายๆขอตอบให้ตรงประเด็นด้วยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณวรพงษ์ลีลาภัทรครับ เชิญท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับเมื่อสักครู่ตามที่ผมได้ กราบเรียนไปแล้วนะครับในเรื่องหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าหลายมีหลายกระทรวงนะครับ ในส่วนของผมเองนั้นครับผมมีส่วนรับผิดชอบในการที่อยู่ในคณะกรรมการนะครับในการประชุมคณะกรรมการเพราะนั้นรายละเอียดจะทราบนะครับในหลักการหรือว่าในรายละเอียดสำคัญสำคัญแต่ท่านผู้ทรงเกียรติได้กรุณาสอบถามในประเด็นย่อยนะครับผม ผมก็จะตอบคำถามนะครับตามที่หน่วยงานที่รับผิดชอบได้ส่งมาดังนี้นะครับ ในมาตรการ ป้องกันนะครับไม่ไม่ให้เกิดไฟเผานะเมื่อสักครู่ท่านได้ทวงว่าผมยังตอบคำถามไม่ชัดเจนนั้นขออนุญาตตอบคำถามเพิ่มเติมนะครับว่าในการได้มีการทำนะครับจัดทำฐานข้อมูลเกษตรนะครับก่อนเพื่อบริหารจัดการเชื้อเพลิงคือพื้นที่ใดนะครับจริงๆแล้วนะครับผมได้รับทราบจากหน่วยงานว่าการ ป้องกันนั้นไม่ใช่มาห้ามเผาทั้งหมดนะครับเพียงแต่เป็นการบริหารจัดการพื้นที่ว่าพื้นที่พื้นที่ใดเผาก่อนเผาจำนวนเท่าไหร่เพราะบางครั้งนั้นเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยว่าห้ามเผาทั้งหมดนะครับแล้วพี่น้องเกษตรกรก็มีความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีในการบริหารจัดการนะครับประการที่สองก็คือปรับเปลี่ยนการปลูกพืชนะครับ ให้ให้มีการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชนะครับสนับสนุนพืชที่มีมูลค่าบนพื้นที่สูงนะครับเช่นเปลี่ยนข้าวโพดนะครับเป็นพืชอย่างอื่นนะครับแล้วก็ส่งเสริมการใช้เศษวัสดุการเกษตรนะครับมาใช้ประโยชน์ซึ่งมีการทำมาแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้มีการเตรียมการครับ สำหรับในเรื่อง งบประมาณนั้นนะครับงบกลางนะครับ ดับไฟป่านะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้เสนอครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็งบกลางของกระทรวงเกษตรนะครับอยู่ที่ สำนักงบประมาณกำลังพิจารณาจัดสรรให้นะครับ สำหรับงบประมาณของจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ที่สำนักงบประมาณกำลังพิจารณาให้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเกณฑ์การแจ้งเตือนดับไฟป่านั้นกทมนะครับแจ้งเตือนผ่านนะครับ ไลน์ alert นะครับดำเนินการทุกวันนะครับและกรมควบคุมมลพิษนะครับก็มีการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ค่าของมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ สำหรับประเด็นที่ ประเด็นที่ท่านท่านซักถามว่านะครับ ไอ้ร่างระเบียบที่นะครับ ชดเชยนะครับดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับปัจจุบันก็ตามที่ท่านได้จริงๆแล้วนะครับท่านท่านที่ท่านถามมาเนี่ยท่านก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมตอบท่านก็จะบอกว่านะครับตอบไม่ตรงคำถาม เพราะฉะนั้น ในร่างระเบียบตัวนี้นะครับเนื่องจากการที่จะทำออกระเบียบแต่ละครั้งนะครับเราต้องผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับมีการร่วม ปรึกษาหารือนะครับร่วมหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆเพราะนั้นก็ต้องใช้เวลานะครับซึ่งในในหน่วยที่ชี้แจงหน่วยที่รับผิดชอบได้ชี้แจงมาว่านะครับปัจจุบันกำลังเร่งรัดดำเนินการครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับเชิญครับคุณภัทรพงศ์ครับ
เรียนท่านประธานครับภัทรพงศ์ลีลภัทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนครับก็อาจจะต้องแปล ให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือไม่ได้มีมาตรการอะไรที่ชัดเจนในเรื่องของการเกษตรเลยนะครับท่านพูดในเรื่องของการ ใช้เศษวัสดุทางการเกษตรซึ่งก็มีการใช้จริงอันนี้ก็เป็นผลงานที่เห็นจริงแต่ว่าก็ยังมีตกค้างอยู่ถึงสิบห้าล้านไร่ในปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็ไม่ได้มีงบประมาณผมพูดไปแล้วตั้งแต่งบประมาณปีหกแปดว่าต้องเพิ่มงบตรงนี้เพื่อให้มันไม่มีตกค้างอีกสิบห้าล้านไร่เหมือนปีที่แล้วแต่ก็ไม่ได้มีงบประมาณนะครับมาในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับท่านตอบการแจ้งเตือนในเรื่องของแอปพลิเคชันซึ่งอันนั้นก็ทราบดีมีการแจ้งเตือนแต่ว่าที่ผมถามคือ location based เอส เอ็ม เอส เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงโดยทั่วกันเพราะแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยมันต้องกดดาวน์โหลด คนเข้าถึงแอปพลิเคชันไม่ได้เยอะอยู่แล้วท่านทราบดีอยู่แล้วผมถามว่าเกณฑ์การแจ้งเตือนเนี่ยที่จะแจ้งเตือนเมื่อค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันสูงเนี่ยท่านเอาเกณฑ์เท่าไหร่เป็นการแจ้งเตือนกี่ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถ้าท่านจะย้อนมาตอบสักนิดนึงในคำถามที่สามก็ก็ได้นะครับยินดีมากๆเลย มาในคำถามที่สามครับ ปัจจุบันครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ เจอค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยหนักมากๆนะครับและแน่นอนนะว่าฝุ่นที่ถูกพัดออกมาจากการเผาภาคการเกษตรเข้ามากรุงเทพมหานครก็มีด้วยเช่นกัน แต่ว่าส่วนหนึ่งครับที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยของกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือมลพิษทางอากาศที่มาจากไนโตรเจนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์แล้วก็สารอินทรีย์ระเหยง่ายหรือว่า วี โอ ซี เพราะส่วนนี้สำคัญมากๆก๊าซแล้วก็สารที่ผมพูดมาก็ท่านประธานอันตรายต่อสุขภาพมากๆไนโตรเจนไดออกไซด์ครับ ถ้าเรารับไปนานๆเนี่ย มันกินเนื้อปอดนะครับ มันทำให้การทำงานของปอดลดลงนะครับ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ถ้าไปจับกับอนุภาคในอากาศเนี่ยกลายเป็นซัลเฟต นี่รุนแรงกับโรคระบบทางเดินหายใจและก็โรคหัวใจมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อสาร ไนโตรเจนออกไซด์หรือว่าซัลเฟอร์ออกไซด์เนี่ยน็อกซ็อกซ์เนี่ยครับเมื่อมันไปจับกับสารอินทรีย์ระเหยง่ายทำปฏิกิริยากับแสงอาทิตย์ก็กลายมาเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เราสูดดมเข้าไปอีก แล้วค่าไนโตรเจนไดออกไซด์ครับท่านประธานของกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อวานครับผมเมื่อวานใกล้ๆนี้เลยวันนี้ผมยังไม่ได้ดูตอนเช้านะเมื่อวานเลย ขึ้นไปสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้คือไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับ แล้วค่ามาตรฐานขององค์การอนามัยโลกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เราต้องพูดถึงก๊าซพิษลูกพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคำถามต่อมาครับ ผมจึงอยากจะถามท่านรัฐมนตรีเลย ว่ารัฐบาลได้เตรียมการในการป้องกันและบรรเทา ผลกระทบมลพิษทางอากาศจากไนโตรเจนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วก็สารอินทรีย์ระเหยง่ายหรือว่า วี โอ ซี ตรงนี้อย่างไรสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพราะตรงนี้เนี่ยเปิดแผนที่แอปพลิเคชัน ภาพถ่ายทางดาวเทียมมันชัดเจนอยู่แล้วว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยค่ามันสูงมากๆหนาแน่นสูงมากๆติดอันดับของโลกเลย ผมขอถามต่อไปครับ ระหว่างนี้ก็อาจจะให้ทางหน่วยงานที่มาช่วยชี้แจงเนี่ยอาจจะมีการเตรียมคำตอบท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ ต่อมาครับ ในประเด็น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยแน่นอน ว่าการแก้ปัญหานี้เราต้องกระจายอำนาจ ผมยกตัวอย่างเหตุการณ์ The Great Smog ที่ประเทศอังกฤษ ปี หนึ่งเก้าห้าสาม สิ่งแรกที่รัฐบาลอังกฤษ กระทำเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้คือการกระจายอำนาจ แต่ตอนนี้ ปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยยังแทบไม่มีการกระจายอำนาจเลย ในพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมครับ มีการให้กำหนด เจ้าพนักงานควบคุมมลพิษในการจัดการในเรื่องของมลพิษทางอากาศได้ แต่ปัจจุบัน รัฐบาลก็ยังไม่ได้แต่งตั้งกทมหรือว่านายกอบจให้เป็นเจ้าพนักงานควบคุมมลพิษเลยด้วยซ้ำเราสามารถกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาจัดการได้ตามกฎหมายที่เรามีไม่ต้องรอพรบอากาศสะอาดแต่คุณไม่ทำ แล้วเรายังมีกลไกเรื่องของเขตควบคุมมลพิษ ที่รัฐมนตรีมีอำนาจในการประกาศเขตควบคุม แล้วให้ท้องถิ่น จัดทำแผนการดำเนินการพร้อมกับงบของงบประมาณมาทางรัฐบาลได้ ตรงนี้ก็ไม่มีการดำเนินการอะไรเลยผมต้องเรียนถามอีกทีหนึ่งย้ำๆอีกทีหนึ่งเลยว่า ไอ้เขตควบคุมมลพิษตรงนี้ รัฐบาลตั้งเกณฑ์ไว้เท่าไหร่ ถึงจะประกาศเขต เพราะตอนนี้กรุงเทพทะลุสองร้อย แต่ก็ไม่มีการประกาศเขตใดๆเลย เรายังจะควบคุมมลพิษอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตทวนคำถามนะครับ รัฐบาลมีมาตรการในการเตรียมการป้องกันและบรรเทามลพิษทางอากาศจากไนโตรเจนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์และก็สารอินทรีย์ระเหยง่ายหรือว่า วี โอ ซี อย่างไร และมีเกณฑ์ ในการประกาศเขตควบคุมมลพิษกับประเด็น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างไรบ้างขอบคุณท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับผมต้องกราบขออภัยที่ผมอาจจะตอบคำถามได้ไม่ลงไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดได้นะครับผมตอบได้แค่ประเด็นสำคัญสำคัญเพราะว่า คือ ผมได้รับทราบนะจากแค่ได้รับทราบรายชื่อท่านผู้ทรงเกียรติที่กรุณาทักถามผมก็ ค่อนข้างห่วงใยตัวเองนิดๆนะครับเพราะว่าผมติดตามในโซเชียลนะครับท่านได้ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างละเอียดนะครับ ผมติดตามโซเชียลนะครับเพราะว่าการเตรียมการของผมคือดูว่าท่านมีพื้นฐานอย่างไรนะครับผมยอมรับว่าท่านมีพื้นฐานที่ละเอียดมากนะครับผมค่อนข้างจะ ห่วงว่าเอ๊ะวันนี้ผมจะมาตอบท่านได้เท่าที่ท่านต้องการหรือไม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมจะพยายามจะตอบตามที่หน่วยราชการที่รับผิดชอบนะครับได้ให้ข้อมูลมานะครับสำหรับเกณฑ์การแจ้งเตือนนะครับ ที่ ใช้ที่ที่กรมควบคุมที่กรมควบคุมมลพิษนะครับได้แจ้งมานะครับใช้เกณฑ์ สามสิบเจ็ดจุดห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับในในที่ใช้เป็นเกณฑ์นะครับสำหรับการเตรียมการนะครับในเรื่องที่ ป้องกันไนโตรเจนนะครับปัญหาเรื่องไนโตรเจนนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเครื่องยนต์ให้เป็นยูโรห้านะครับเพื่อ แล้วก็ปรับเปลี่ยน คุณภาพน้ำมันนะพัฒนาคุณภาพน้ำมันให้ดีขึ้นนะครับเพื่อรองรับกับเครื่องยนต์ที่จะปรับเปลี่ยนเป็นยูโรห้านะครับ สำหรับในเรื่องการกระจายอำนาจนั้นกระทรวงมหาดไทยชี้แจงมาว่า ในเรื่องการประกาศเขตควบคุมมลพิษนั้นนะครับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่า อย่างไรก็ตามกระทรวงมหาดไทยก็กำลัง ให้ข้อเสนอแนะในการพิจารณาที่จะประกาศเพราะว่าจะมีมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวนะครับหรือกระทบกระทบต่อบรรยากาศนะครับภาพลักษณ์ของประเทศแต่แต่ไม่ใช่ว่านะครับรัฐบาลไม่ไม่ให้ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้นะครับเพียงแต่ว่า เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับก็จะประกาศเขตควบคุมมลพิษนะครับโดย โดยได้พิจารณาอย่างรอบคอบจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยไม่ให้มีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะครับ กราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับเชิญครับคุณภัทรพงศ์เป็นครั้งสุดท้ายสั้นๆนะครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับภัทรพงษ์ลีลาภัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านประธานครับอาจจะต้อง เรียนกับท่านรัฐมนตรีอย่างนี้นะครับกลัวที่มันจะกลายเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอันนั้นคือเกณฑ์คุณภาพอากาศของประเทศไทยนะครับไม่ใช่เพราะผมคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่เกณฑ์การแจ้งเตือนแน่ๆเพราะถ้าต้องแจ้งเตือน สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยแจ้งเตือนทั่วประเทศและแจ้งเตือนทุกวันนะครับ เนี่ยขออย่างนี้ขอเน้นย้ำกับทางท่านรัฐมนตรีนะครับอาจจะต้องไปการมีการประกาศเกณฑ์ที่จะต้องแจ้งเตือนให้ชัดเจนให้ทางกรมควบคุมมลพิษและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่มีหน้าที่ตรงนี้ได้ดำเนินการอย่างชัดเจนในระบบ เอส เอ็ม เอส Alert ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเขตควบคุมมลพิษเนี่ยอันนี้ท่านรัฐมนตรีอาจจะเข้าใจ สับสนกับเขตภัยพิบัตินะครับเขตควบคุมมลพิษคนที่มีหน้าที่ในการประกาศคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันนี้จะคนละเรื่องกับเขตภัยพิบัตินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องทำให้ชัดเจนสักเล็กน้อยนะครับรัฐบาลต้องชัดเจนว่าเราจะใช้เขตควบคุมมลพิษในเกณฑ์ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วก็ สุดท้ายนี้ขอสั้นๆครับท่านประธาน กับประเด็นเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมค่อนข้างที่จะผิดหวังกับการตอบสนองจากรัฐบาลและผลการดำเนินการจากรัฐบาลเป็นอย่างยิ่งนะครับผมได้อภิปรายเสนอแนะแนวทางตามกรอบเวลาที่ชัดเจนและลงรายละเอียดมากๆไปหลายต่อหลายครั้ง แต่คำตอบตอบที่ได้รับกลับมาเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลย นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับกับการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เราต้องเข้าใจในกรอบเวลาที่ชัดเจนในการแก้ปัญหาไม่ใช่รอปัญหามาเกิดแล้วแล้วมาแก้เอาตอนที่มันจวนตัว เพราะฉะนั้นนะครับท่านประธานสุดท้ายครับ จากคำถามและคำตอบที่ผมได้รับมาทั้งหมดเนี่ย ผมขอฝากท่านประธานไปยังวิปรัฐบาลนะครับส่งข้อความนี้ไปยังนายกรัฐมนตรี ในการตอบกระทู้สดพฤหัสหน้าถ้าท่านกล้าก็มาตอบด้วยตัวเองขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ก็เป็นอันว่าจบกระทู้สดที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและคุณพรพงษ์ลีลาภัทร์ครับ ในฐานะที่เป็นประธานก็อยากจะเรียนนิดนึงว่าความแตกต่างระหว่างกระทู้สดกับกระทู้ทั่วไปหรือญัตติกระทู้สดนั้นบางครั้งอาจจะไม่ได้ รายละเอียด มากนักเพราะว่าเป็นการถามสดถามมาต่อไปนะครับตอบ เท่าที่จะตอบได้ครับส่วนถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็ควรจะเป็นญัตติหรือ กระทู้ทั่วไปนะครับแต่ก็ดำเนินการด้วยดีขอขอบคุณรัฐบาลนะครับที่ ได้มาพยายามตอบกระทู้สดตามที่ท่านสมาชิกต้องการและตามที่วิป ทั้งสองฝ่ายได้ประสานครับ ขอบคุณทั้งผู้ถามและท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ต่อไปเป็น กระทู้สดที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นะครับ กระทู้สดด้วยวาจาของคุณ